กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเจอกันนะครับในค่ำคืนนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันนะครับ จะมารีวิวนะครับแบบเร่งด่วนนะครับกับเอฟเฟกตัวนี้นะครับ Kemper นะครับ Kemper เป็นรุ่น Stage นะครับผมก็เป็นบอร์ดที่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นแบบพวก Kemper Rack แล้วไม่ต้องพ่วง footswitch นะครับนี้เป็น Stage นะครับ ก็ถามถึงการใช้งานตัวนี้ถามว่าใช้งานง่ายไหมถ้าเข้าใจนะครับ ปรับง่ายปรับหน้างานได้ง่ายเลยแป๊บเดียวนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วต้องใช้ความเคยชิน เอาจริงๆมันเหมือน multi effect ทั่วไปที่เราไม่เคยใช้เลย แล้วก็อยู่ดีมาใช้รุ่นนี้เราต้องอาศัย เราต้องใช้ความคุ้นชินกับมันสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกเสียงที่ตัวเองชอบให้เจอนะครับผมตัวนี้ผมจะไม่แนะนำอะไรมากนะครับ จะแนะนำแบบเบื้องต้นรีวิวการใช้งานการใช้เอฟเฟกต่างๆดึงเอฟเฟกต่างๆเข้ามาใช้นะครับ ปุ่มต่างๆ ถ้าอย่างเช่นอะไรที่มันลงลึกมากๆ ก็จะไม่ได้ให้ละเอียดตรงนั้นนะครับผมแต่ว่าจะเอาแบบว่าให้ดูคลิปนี้ได้ให้ดูคลิปนี้เสร็จแล้ว เปิด Kemper มาที่ซื้อมาใหม่แล้วใช้งานเป็นเลยนะครับ มาอันดับแรกนะครับผมต่อ Kemper นะครับเป็นเข้ากับตู้แอมป์ด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อเป็น main out นะครับ main out ออกไปนะครับ แล้วก็ต่อกีตาร์มาฝั่งนี้กีตาร์จะออกฝั่งนี้ด้านบนนะมองเห็นไหมประมาณนี้นะต่อกับตู้แอมป์ธรรมดาเลยนะครับ นี่ผมตั้งไว้นะครับเป็น main out แล้วก็กีตาร์นะครับ input เข้าไปนะครับ เป็นแบบเอาธรรมดาก่อนนะยังไม่หวือหวามากสำหรับเป็น XLR 2 เส้นเงี้ยให้เป็นสเตอริโอยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเอาแบบที่ผมสามารถทำได้ตอนนี้นะฮะโอเคนะเดี๋ยวมาเปิดเครื่องก่อนนะครับผมก็กดแจ้นิดนึงนะครับโอเคมาแล้วตัวนี้อัพเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ Kemper แต่ละตัวนะที่ได้ไปนะครับ อธิบายก่อนหนึ่งจะไม่เหมือนกันนะฮะในเรื่องของหัวแอมที่เขาให้มาคือจะให้มาเยอะอยู่แล้วแหละนะครับ แต่บางตัวเขาจะสามารถโหลดใหม่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ขออนุญาตเป็นงานมือสองของศิลปิน backup ท่านหนึ่งนะครับ ผมที่ผมชื่นชอบเขาอยู่แล้วนะชอบเสียงกีตาร์เขาอยู่แล้วนะครับ <coughs> ก็จะมีหัวแอมในนี้ 500 กว่าหัวแอมนะครับ แล้วก็มี cabinet IR อีกเข้ามาอีกประมาณ400 กว่านะครับ ก็เลือกกันเพลินเลยนะ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะไม่ให้ฟังหมดหรอกนะ จะเอาแค่เผินๆเฉยๆนะ ไม่ต้องแบบละเอียดมากนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะมาละตัวนี้จะเป็น channel ที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็จะมีไม่มีอะไรมาก มีแค่เสียง clean เสียง clean เสียง reverb อันนี้เป็น reverb ที่ผมตั้ง reverb ไว้ลอยๆนี่ลดลงหน่อย อันนี้เป็น master overdrive นะครับ high gain นะครับขออนุญาต high gain ประมาณนี้นะครับ เสียงที่ตั้งไว้ผมตั้งมีปัญญาตั้งเมื่อวานแค่ 4 เสียงนะครับผม <laughs> ไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของ การใช้เสียงต่างๆของ Kemper นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ หลักๆที่เราใช้จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเลือกเสียงต่างๆ พารามิเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็เหล่าบรรดา เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ ใช่หมดเลยนะครับ ผมเปิดปิดตรงนี้ได้หน้างานเหมือนเอฟเฟกต์ทั่วไปเลยนะครับ นะแต่จะเพิ่มมาในเรื่องของระบบมันที่มันเจ๋งนะครับ อย่างเช่นการก๊อปเสียง การล็อก เอฟเฟกต์ต่างๆ ไปลงกับ Channel ต่างๆนะครับผม การ อัพ boost ขึ้น กดครั้งที่2เราก็จะตั้งให้มัน boost ขึ้น ดูสังเกตที่ gain นะครับ กดครั้งแรกนะครับ เบอร์3นะ กดครั้งที่2ปั๊บ gain จะ boost ขึ้นนะครับ จะขึ้นอยู่กับปุ่มนี้นะครับ ผมก็ เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะฮะ ผมอัดคลิปอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับที่เราจะต้องซีเรียสกับมันคือตั้งแต่เราเสียบเข้าไปปั๊บ เรามาดูเรื่อง Input Output กันก่อนนะครับ Input นะครับจะมี อะไรต่างๆให้เราเลือกนะครับ นี่นะฮะกดเข้า Input ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Noise Gate นะครับ ให้เราปรับ ที่จริงพวกนี้มันเป็นเรื่องของการใช้งานส่วนบุคคลเลยนะครับ ว่าอยากปรับแบบไหน ถ้าเป็น high gain แรงๆนะฮะกีตาร์ไม่ได้เป็น humbucking ก็จะมีเสียงจี่เยอะแล้วก็ปรับ noise gate เพิ่มนะครับ แต่ตัวที่ผมใช้เป็น Pick Up Noiseless นะครับ ก็จะ จัดการเรื่องเสียงจี่ได้ดีนะครับ ก็เลยไม่ต้องใช้นะครับวันนี้ผมไม่ค่อยได้ปรับเลยนะครับ เพราะว่ายังเข้าไม่ลึกมากนะครับ จะมี 2 หน้านะฮะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับหน้าถัดไปนะครับ ถ้ามีหน้าถัดไปมันจะขึ้นสีฟ้าไอ้สีไฟตรงนี้ไว้นะ ก็จะมีอะไรบ้างนะฮะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะมากนะครับ Input ว่ากีตาร์เราจะเข้าไปเป็นอะไรบ้างนะครับ เราก็เลือกไปเลยนะ โอเค กด back กลับตัวนี้เป็นปุ่ม back นะครับ เอาไว้ กลับมาเวลาเราเข้าไป edit ค่าต่างๆนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม back กลับมานะครับ output นะครับ output จะมีในส่วนของ EQ คล้ายๆจะเป็น main EQ main output EQ นะฮะคล้ายๆว่าเป็น global EQ อะไรพวกนี้แหละที่จะเป็น EQ หลักหรือว่า EQ รวมของเอฟเฟกตัวนี้เวลาเราไปเล่นบางที่แล้วสถานที่แต่ละอย่างเราไม่สามารถ control ได้หรือเสียบเข้ากับ mix เนี้ยเขา mix ไว้แล้วนะเราก็มา control mixer ตรงนี้ได้เลยนะครับเบสกลางแหลม Presence นะครับผม Low cut High cut นะครับได้หมดเลยนะครับโอเคกลับไปนะครับ มา ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปที่ Channel ที่มันไม่มีเจ้าของแล้วกันนะครับ เป็น New Performance นะครับ กดเข้าไปเลย1สังเกตว่า ช่องตัวนี้ต่างๆนะครับผมนี่มันจะมี5ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 คือ 1 2 3 4 5 ด้านล่าง เดี๋ยวให้ดูด้านล่างด้วย จะมี 5 ช่องนะครับ ตอนนี้ก็นับเป็น channel เลย 1 3 4 5 นะครับ ก็คือเป็นค่าเป็นช่องที่ เราเปิดใช้ว่ามีอะไรบ้าง ข้างบนจะเป็นชนิดของเอฟเฟกของแต่ละ channel ที่เราเปิดใช้นะครับ นะโอเค channel ที่1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถดึงเสียงอะไรเข้ามาได้บ้างนะครับ อย่างเช่น1ละตู้แอมนะครับ โอเค ถ้าเป็น channel ถ้าเป็นการเปิดตู้แอมหัวแอมนะครับ ผมจะเข้ามาตรงนี้เลยคือกดปุ่มนี้ ปุ่มนี้ด้านบนนะครับ ปุ่มด้านบนตรงนี้ตึ๊บ กดเข้ามาออกไปก่อน โอเค เดี๋ยวออกไปก่อน เปิดเข้าไปตึ๊บอันนี้เอาแบบรวดเร็วนะ แต่ผมไม่ได้ละเอียดมากอาจจะผิดวิธีหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เอาให้ใช้งานได้เร็วที่สุดนะครับ เลือกหัวแอมนะครับ อย่างเช่นผมแจ้งไปตัวนี้มี 522 นะครับ 520 หัวแอมชนิดหัวแอมที่เราจะเลือกเล่นได้นะครับ เราก็เลือก ฟังเสียงไปด้วย เลือกไปเรื่อยๆนะครับ เจอเสียงที่ชอบก็เลือกอันนั้น อย่างเช่นผมจะเลือกให้เร็วก็คือตามตัวอักษรนะครับ กดที่ตัวนี้ จะมีตัวอักษรให้เราเลือก G ใช่ชื่อของแอมที่เราชอบอย่างเช่น Marshall แล้วกดไปที่ตัว M นะครับ เราจะดูว่ามีอะไรบ้าง มี Marshall DSL 100 นะครับ บางตัวเป็นชื่อย่อมานะฮะก็ต้องเดาเอานะฮะ เพิ่ม ในตัวนี้เป็นตัว Master Volume นะครับเอาไว้เพิ่ม Volume รวมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น gain หลักของแอมนะครับที่เราจะใช้ เมื่อเราเลือกมาแล้วผมอยากได้ตัวนี้นะครับ DSL 10 เอ้ย100 CR2 นะครับ ผมก็เลือกไป ไม่รู้ว่าชื่อเต็มมันคืออะไรนะ ผมไม่แน่ใจ โอเคเลือกมาแล้วนะครับ จะขึ้นมาหน้านี้นะ จะแตกไม่เยอะจะแตกแบบ บางๆ โอเคนะ เป็นเสียง clean ก็ได้นะ หรือว่าเป็นเสียงแบบ sub นะ overdrive ก็ได้นะครับ ทีนี้มันจะขึ้นมาในเรื่องของพารามิเตอร์ต่างๆของหัวแอมนะครับ มีอะไรบ้าง เหมือนหัวแอมทั่วไปเลย เบสกลางแหลม ซึ่งจะไม่มีอะไรที่มันค่อนข้างซับซ้อนนะฮะซึ่งจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ปรับ gain ตรงนี้นะครับ gain ประมาณนี้เบสกลาง เบสกลางแหลมนะครับผม Presence นะครับ Master รวมตรงนี้นะครับอ่ะแล้วเรามาดูทีนี้วิธีการดึงเอฟเฟกเข้ามาใช้ในหัวแอมตัวนี้นะครับทุกคนสังเกตว่าจะไม่มี เสียงเอฟเฟกอะไรเลยนะครับ อาจจะมี <laughs> บางตัวหัวแอมที่เราเลือกมามันจะมีเอฟเฟกต์มาด้วย อย่างเช่นตัวนี้ไฟจะขึ้นที่ delay delay reverb นะครับ แล้วก็ตัวต่างๆตรงนี้นะครับ ไฟมันจะขึ้นไว้โชว์ว่าเราเลือกหัวแอมเนี้ย มันจะมาพร้อมกับเอฟเฟกต์พวกนี้ด้วย แล้วก็มา edit ค่าพวกนี้นะครับ โดยการกดแช่ แป๊บเดียวให้มันกระพริบนะครับ ตัวนี้เป็น delay นะครับ จะเขียนบอกว่าเป็น delay เลยง่ายๆเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะ delay ปั๊บแล้วก็มาดูค่าว่า สิ่งชื่อ delay ที่เราใช้คืออะไรนะครับ นี่เป็น dual delay นะครับ ก็จะมีค่าโน้ตต่างๆ ที่เราปรับได้ นะฮะ วิธีการปรับเลือกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ delay หมุนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเคมาแล้ว ซึ่งชนิดของเอฟเฟกต์ต่างๆ เราที่จริงเราจะให้มันเป็นอะไรก็ได้นะ ไม่ใช่ delay ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะมีให้เราเลือก ตืดตืดตืดแต่ว่าตรงนี้เขาเรียงก้อนมาแล้ว ฝั่งนี้ที่ต้องเป็น delay คือแบบเขาเรียงมาแล้ว เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ amp cabinet แล้วก็เป็น modulation ต่างๆนะครับอยู่ฝั่งนี้ Input ออก Output ออกนี่นะครับ จะเป็นสิ่งที่เขาเรียงมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือ แนะนำให้เล่นตามนี้แหละนะครับ delay ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ต่างๆ ถ้าเราจะอยากได้พวก modulation ตรงนี้เราตั้งเป็น chorus แล้วนะครับ เราอยากได้พวก phaser นะครับ flanger หรือว่าเสียงอวกาศต่างๆ เราสามารถอัดเข้าตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับ เมื่อกี้กดเข้าไปที่ delay แต่ว่าเราเลือกไป channel อย่างอื่นแล้ว ผมจะให้มาดูก่อนว่าเอฟเฟกในเสียงเอฟเฟกต่างๆ ใน Kemper เนี่ยเขาให้เสียงอะไรมาบ้างเบื้องต้นนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะมีเสียงเพิ่มเข้ามานะฮะ จะมีวาล์วนะครับ วาล์วก็จะมีชนิดต่างๆ ในเช่นที่ 2 แล้วก็มาเลือกปรับชนิดของชื่อวาล์วต่างๆ อย่างเช่นวาล์ว วา low pass นะครับวา high pass ก็จะมี เสียงของวาล์วต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ เราเลือกวาล์ว low pass แต่ว่าข้างล่างก็จะมีปุ่มตัดไปปุ่มที่ 3 ก็จะมีชนิดของมันให้เลือกอีก เพราะฉะนั้นเวลาเลือกให้เลือกฝั่งนี้เลยนะครับ เสียงจะมาเลยนะครับ จะมีทั้ง auto valve แล้วก็เป็นวาล์วที่เราต้องเสียบ pedal เสริมเข้าไปนะครับ เสียงที่ 2 มี distortion เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจาก Kemper Drive นะครับผมชอบนะ เสียงดีมากนะครับ แล้วก็เลือกเลย อย่างเช่น 808 Max นี้ก็ ถ้าใช้กับหัวแอม ต่างๆนะฮะ ชนิดต่างๆ อันนี้เป็นวิธีการเลือกเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เข้าไปใช้ในตรงนี้นะครับ เห็นไหมถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น distortion ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น distortion นะครับ สีไฟจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงทันที นะครับ หรือถ้าเราเปลี่ยนเป็น สี Kemper เหมือนเดิม เอ้ย ไม่ใช่ delay เหมือนเดิมนะ delay จะเป็นสีเขียวนะครับไฟนี้ก็จะเป็นสีเขียว ให้เราเลือกเสียงกันปั๊บนี่เห็นไหมเป็นสีเขียวเลย นะครับ วิธีการเลือกเอฟเฟกต์คืออย่างนี้นะครับผม เมื่อเราได้เสียงที่ชอบแล้ว ตัวนี้เป็น delay ที่เราชอบแล้ว เราก็เหมือนเดิมครับ กดปุ่มนี้ เพื่อ edit ค่าต่างๆของมันนะครับ ปุ่มนี้เป็นเหมือนปุ่ม master เวลากดเลือกกดอะไรต่างๆนะครับ เลือกเสียงแล้วก็กดเลือกนะครับ enter นั่นเองนะครับ ก็ลองเลือก จะมีอะไรบ้างจะไม่เหมือนกันนะ เสียง delay แต่ละตัวเราต้องเลือกดูนะครับ จะมี mix นะครับ mix ก็คือ เสียงของ delay นะครับ จะให้มากให้น้อยนะครับ ผมโน้ตมันนะครับ ค่าโน้ต ส่วนใหญ่ผมตั้งเป็น3/16 1/8 dot นะฮะประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นค่าที่มันแบบวิ่งสวนขึ้นมาหน่อยนึงนะ อันนี้ feedback นะครับ reverse mix นะต้องฟังกันดูนะครับ นี่ที่สำคัญตรงนี้มันจะมีไฟให้เรากดเข้าไปดูว่าหน้าต่อไปเป็นอะไร low cut high cut stereo จะค่อนข้างเยอะและค่อนข้างละเอียดนะครับสำหรับใครที่เล่นละเอียดนะ delay ซ้ายขวา pan ซ้ายขวาวิ่งสลับกันนี้ก็ ต้องเรียนรู้กันในสักพักหนึ่งเลย แต่นี้เราเอาแบบเร็วๆนะครับ อันนี้เป็นชนิดเสียงของ delay นะครับ โอเค กดออก เราเลือกได้แล้ว กดออกนะครับ ส่วนตัวเนี้ย channel นี้ยังไม่มีเสียงแตกนะครับ เสียงแตกก็คือพวก distortion ต่างๆ ที่เราจะเสริมเข้าไปในตู้นะครับ เหมือนเวลาเราเลือกก้อนเสียบเข้าตู้นั่นแหละนะครับ ให้เรามาดูที่ตรงนี้เปิดไปเลย เป็นเอฟเฟกต์เสริมเข้าไปนะฮะ จากกีตาร์นะครับเข้ามาเสียงแตกนะครับ จะเป็น volume เท้า เป็นวาลเป็นเสียงแตก amp แล้วก็ modulation นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงแตกนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลือกเป็น distortion ไว้อยู่แล้วเพราะมันเป็นสีแดง สีแดงจะเป็น distortion เลย แต่เราสามารถเลือกเสียงอะไรก็ได้เข้าไปตรงนี้นะครับ ความเจ๋งของมันนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาที่ ถ้าเราจะเลือก distortion ใส่เข้าไป ตัวนี้กดเปิดมันแล้ว นะถือว่าเสียงตัวนี้เข้าไปแล้ว ถ้าเรากดปิด มันก็จะขึ้น off กดเปิดไป เข้าไปเลือกเลย เหมือนเดิมนะครับ ตึกเข้าไป เลือก distortion เลยนะครับ จะมีเสียงต่างๆ ให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย ทั้งหนักเบา metal high gain นะครับ แต่ว่า ครบนะครับ เลือกเสียงต่างๆ ได้เลือกได้แล้วเราก็ enter ตึ้งเข้าไป โอเค ปรับค่าต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ นี่คือวิธีการดึงเสียงต่างๆ เข้าในเอฟเฟกนะครับ เข้าใน Channel ต่างๆ นะครับ ตัวนี้ดึงเข้าไปใน Channel นี้นะครับ Channel ที่1นะครับ จะมี เรากดกลับเข้ากดกลับออกไป ตัวนี้เสียง distortion จะมาแล้วนะครับ และทีนี้วิธีการ save อย่าเพิ่ง save กันก่อน เดี๋ยวเรามา กดเปิดปิดด้วยเสียงต่างๆ เราสามารถกดปิดกดเปิดเองได้เลยนะครับ ตรงนี้เปิดได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะทำไงในเมื่อถ้าเรายืนเล่นอยู่นะ แต่เราไม่สามารถก้ม เราจะลำบากในการก้มเปิดปิดนะฮะจะลำบากนะครับ จะไม่สะดวกนะครับ วิธีการให้เอฟเฟกต์พวกนี้เข้ามาอยู่ใน footswitch พวกนี้ต่างๆนะครับ สังเกตว่านอกจาก 1 2 3 4 5 แล้ว แท็บแล้ว ข้างบนจะมี อีก 4 ปุ่มนะครับ 4 ปุ่มเนี้ย แต่ละปุ่ม จะมี 2 เสียง 2 เสียงหรือ 4 เสียงเปิดพร้อมกันได้ ปุ่มแต่ละปุ่มจะเปิดพร้อมกัน เปิดเสียงเอฟเฟกต์ได้พร้อมกัน 4 เสียง เท่ากับว่า ครบมากนะครับ อย่างเล่นเล่น channel เดียวก็ยังได้เลยนะครับเล่นเล่นแค่1ก็ยังได้เลยนะฮะสมมุติว่าตัวเนี้ย ยังไม่มีอะไรนะครับ กดจะไม่มีไฟขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งให้เปิดปิด distortion delay นะครับ เปิด 2 อย่างนะครับ ก็วิธีการคือกดแช่ กดปุ่มนี้แช่ แล้วก็กดที่ distortion ที่เราตั้งไว้ มันจะมาแล้ว มันจะมาแดงตรงนี้แล้ว เห็นไหม ปิดไว้ อันนี้คือปิดนะ ถ้ามีไฟขาวขึ้น อันนี้คือปิดนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราอยากเปลี่ยนจากเสียง clean ใน channel เดียวเนี่ย ให้มันเป็น distortion แค่กดตรงนี้นะครับ ไฟจะขึ้นมาเลยนะ ประมาณนี้นะครับ เสียงที่2นะครับ เราอยากได้ delay นะครับ หรือว่า chorus เนี่ย ผมดู chorus ก่อนสีฟ้าน่าจะเป็น modulation นะฮะ โอเค ไม่ใช่ น่าจะเป็นตัวนี้ modulation โอเค เป็น tremolo tremolo เราอยากเอามาไว้ตรงนี้ด้วย เปิดปิด tremolo ด้วยกัน แล้วก็กดแช่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด tremolo อึ๊บ มาแล้วนะครับ แต่สมมุติว่าอันนี้คือจะเป็นการใช้แบบสลับกัน จะเปิดสลับกันนะครับ จะเป็นคล้ายๆ snapshot นะครับ ให้เรากดทำใหม่นะฮะ กดเข้าไปใหม่ เดี๋ยวให้เรา เดี๋ยว ผมเริ่มงงแล้ว โอเค ปิดก่อนนะครับ ผมเริ่มงงแล้วแป๊บหนึ่ง โอเค มันจะมีวิธีเดี๋ยวผมจับจังหวะไม่ถูก มันจะต้องขึ้นมา 2 อันอย่างนี้นะครับเปิดพร้อมกันนะครับ แต่ว่าตอนแรกผมทำมันจะเป็นสลับกัน นี่นะครับ ก็คือสามารถเลือกเอฟเฟกต์ทุกอย่างใส่เข้าไปได้เลยนะฮะใน channel นี้นะครับในปุ่มนี้ ไว้เป็นตัวเสริมเวลาเราเล่นเล่นเล่นจริงเล่นอะไรพวกนี้เราสามารถใส่เข้าไปในตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ได้เลย เราอยากใส่ไอ้นี่เข้าไปอีก delay เหรอ ได้ไหมอ๋อ ได้แค่2นะครับ2เสียงนะฮะ เปิดพร้อมกันนะครับ2เสียง ประมาณนี้นะครับ ในการเลือกเอฟเฟกเข้ามาในตรงนี้ปุ่มต่างๆนะครับ ก็ดึงเข้าไป delay ตัวนี้จะเป็นสลับกัน ตั้งให้สลับกันก็ได้ใช่ไหมเวลาเราเหยียบมันจะสลับกันนะครับ delay reverb นะครับ แล้วแต่คนจะออกแบบนะครับ ว่าจะเอายังไงออกแบบไงได้หมดเลยนะครับ โอเค จบในเรื่องของ footswitch นะครับ เดี๋ยวมาดู ส่วน Channel ที่ 1 เนี่ย ทุกคนจะสังเกตว่าอันนี้เป็นหน้า New Performance นะครับ ก็คือจะไม่มีอะไรเลย ข้างล่าง 1-5 จะไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลย จะสังเกตว่าตรงนี้จะมีแค่ 1 2 3 4 5 ยังเป็นช่องว่างอยู่เราไม่สามารถกดได้นะครับ กดมันก็ไม่ไปนะฮะโอเค ให้เรากดเข้าไปใน channel นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างๆตึ้งมันจะเลื่อนมาตรงนี้แล้ว เอาใหม่นะครับ กดเข้าไปในหน้าเขาเรียกว่าอะไร ในหน้า edit ค่าต่างๆของ channel แต่ละ channel นะครับ อันนี้เราอยู่ที่ channel 1 อยู่นะครับ ให้เรากดเพจข้างๆ สังเกตตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ channel ที่ 1 นะครับ กดไปปั๊บมันจะเลื่อนตรงนี้ มาดำๆตรงนี้คือเราจะเลื่อนมาใช้งานตรงนี้และให้เรากด slot ปุ่มนี้ด้านบน มันจะมีคำว่า slot เปิดอยู่นะครับ กดเปิดปั๊บ สังเกตว่ามาแล้วนะครับ เลข 2 เรา เลข 2 เรามาแล้วนะเราก็จัดการเลยนะครับ เหมือนกันกับตัวแรกเลย เลือก amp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  ตัวที่ 2 เลือก amp ตัวนี้ โอเค เลือกเอฟเฟกนะครับ มีอะไรบ้าง เปิดกด delay กดแช่ไว้ยัง off อยู่ แล้วก็กดเปิดนะครับ เลือกค่า delay ครับ อะไรแบบนี้ เมื่อกี้ผมว่าผมพลาด เพราะผมลืม save channel 1 สวยแล้ว นะฮะโอเค เรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของการเปิดใช้เสียงต่างๆนะครับ ผมมีวิธีตามนี้นะครับ เรื่องของการดึงเสียงต่างๆ เข้ามาไว้ในปุ่มพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ที่ผมแจ้งไปเนาะที่เหลือก็คือจะให้ทุกท่านได้เลือกเสียงกันตามใจชอบเลยนะครับผมส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของการเซฟ channel ต่างๆนะครับ เมื่อเราได้เสียงที่เราพอใจแล้ว ได้หัวแอมป์นี่กดกลับไปก่อนนะครับ ได้หัวแอมป์ชนิดหัวแอมป์จะขึ้นชื่อตรงนี้ Marshall DSL 100 นะครับผมเราได้แล้ว เราโอเคหมดแล้วนะครับผมเรากด save นะครับ store กดที่ปุ่ม store นะครับ เขาจะถามเราว่าจะเลือกเซฟทั้ง performance อะ store performance นะครับ จะเลือกตรงนี้เอาไปไว้ที่ channel ไหนนะครับ แล้วก็มาเลือกดูว่าโอเคปุ่มนี้ destination นะครับ อยู่ที่ 19 ตอนนี้อยู่ที่ channel 19 นะครับ 20 ก็จะเป็นสิ่งต่างๆอะไรไว้ แต่ว่าถ้าเราเล่น channel 19 อยู่แล้วเราเซฟไว้ใน 19 นะครับ เดี๋ยวนะ new performance ที่เราอยู่นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะให้เราตั้งชื่อ channel นะครับ ชื่อก็คือชื่อทั้ง channel เลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ new performance นะครับผมเราก็หมุนตั้ง ABC ผมนี้จะเลือกตัวเล็กตัวใหญ่นะครับตัวนี้จะเลือกเป็นตัวอักษรต่างๆนะครับ ผมเลือกเป็น D แล้วกันนะ D แล้วก็ ไม่ใช่สิโอเค ผมด้านบนจะมีเคลียร์อยู่ ให้เรากดเคลียร์หมดเลย ลบหมดเลยนะครับ วันผมตั้งทำไมผมลืมมา D โอเค R D กดข้าง โอเค ใช่ละ D ตั้งไปเลยนะฮะ D โอเค dash นะครับ ตั้งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็กด store อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการ save นะครับ store นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นชื่อของเรานะครับ อันนี้คือการเซฟแล้วนะครับ channel นี้นะ อย่างเช่น channel ที่1 channel ที่1ก็ยังไม่ได้เซฟนะเรากดเซฟก่อนได้ อะไรต่างๆนะครับ เอฟเฟกต่างๆ ที่เราเลือกมาในตัวนี้ เห็นไหม เวลาเรากดตัวนี้เป็นหัวแอมเปล่าๆเลยนะครับ จะยังไม่เปิดใช้เอฟเฟกอะไรนอกจาก delay นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ว่าเวลาเรากดเปิดปิดอะไรบ้าง เราใช้เสียงอะไรบ้างในขณะนั้นนะครับ Distortion กับ Tremolo จะขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้คือการเซฟนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในการเลือกเสียงอาจจะไม่ได้ละเอียดนะฮะให้ทุกท่านลองเลือกด้วยตัวเองนะครับ วิธีการเลือกไม่มีอะไรมากคือแค่ปุ่มตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ในส่วนของ System ต่างๆนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะ อย่างเช่นกดเข้าไป ไม่มีอะไรมากนะครับ เราทุกคนถ้าเคยเล่น Effect Multi แล้วจะดูออกว่าคำว่า System จะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมกดมาหน้าที่ 1 ก่อน ตัวนี้จะมีอยู่ 12 หน้านั้น อัปเดตตามเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็น 12 หน้านะฮะ เวอร์ชันแรกๆก็จะไม่มีไม่เยอะนะฮะ โอเค จะมี Contrast นะครับ อะไรต่างๆนะ ตัวนี้ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันคืออะไรนะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะผมไม่ค่อยได้เข้าไปตรงนั้นนะครับ Colorless นี่ก็จะมีในส่วนของไฟตรงนี้ นี่ไฟตรงเอฟเฟกต์ต่างๆ ว่าเราจะเอาเด่นขนาดไหนนะ แสบตาไปเลยนะก็ได้ ไฟต่างๆนะฮะผมไฟพวกสีต่างๆ ตาม channel ต่างๆ ที่เราใช้นะฮะ ต้องลองไปปรับกันดูนะ ส่วนเขาปรับไว้ที่ 4.5 นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ LED Color ของ Master ตรงนี้นะครับโอ้สนุกดี Master ต่างๆ Master ไฟต่างๆ ไม่ต้องใช้เยอะนะ ผมบอกเลยว่า เอาธรรมดาก็พอ อย่าไปเวอร์มากนะ <laughs> Volume ไฟนะครับนะเป็น main นี้ชนิดของสีไฟหน้าจอนะครับ หน้าจอหลักนะครับ ทั่วไปเลยนะครับ จะเป็น <laughs> System ทั่วไปของมันนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ตรงนี้นะครับ ก็จะแจ้งในส่วนต่างๆ ที่เราเคยใช้มามี Wi-Fi อะไรด้วยนะครับ นี่ด้านสุดท้ายเขาจะเป็นเวอร์ชันที่จะบอกเวอร์ชันนะครับ ว่าเราอยู่เวอร์ชันอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ครับเวอร์ชันล่าสุด 9.0.5 นะครับ เพิ่งอัปเดตไปนะครับ ก็โอเค ตัวนี้คือตัวล่าสุดเนาะ ทีนี้วิธีการอย่างเช่นที่ผมบอกว่าการใช้งานตัวนี้มันค่อนข้างจะง่ายและสามารถปรับหน้างานได้เลย ต่อไปจะมาคุยกันเรื่องของการใช้งานปรับหน้างาน อย่างเช่นเราไปเจอร้านบางร้านที่เราไม่สามารถ control ได้ ที่ผมแจ้งไปในช่วงแรกก็คือจะมีตรง Output นะครับ กด Output มันก็จะขึ้นค่าต่างๆ ให้เราปรับเป็น EQ รวมของ Effect นะครับ 2 นะครับ ค่า Effect ต่างๆ ตรงนี้ถ้าเราอยากเปิดปิดหรือ Edit เราสามารถกดและกดแช่ได้เลยนะครับ อยากดึงมาใช้ ดึงตรงนี้มาใช้ ดึงมาใช้ได้เลยนะครับ เสียงต่างๆ พารามิเตอร์ต่างๆนะครับ กดเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็พารามิเตอร์ต่างๆ ที่จะอยู่ข้างล่าง หน้าถัดไป หน้าถอยหลังนะครับ back กลับนะครับ enter นะครับ save ตรงนี้นะครับ store นะครับผม ไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่าเอาแค่ เอาแค่รวดเร็วพื้นฐานกันก่อนนะครับ ที่สามารถแบบเปิดจากกล่องมาแล้วทุกท่านสามารถเปิดใช้งานตั้งเสียงได้เลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามช่องนะครับผมว่าจะเป็นทางช่องทางของ TikTok หรือว่าทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับเพจกีตาร์ช่าง RelicStyle นะครับ มีสินค้ามือ 1 มือ 2 นะครับกีตาร์ relic ทั่วไปนะครับผมที่ผมลงมือทำเองกับมือนะครับ งาน relic สวยมากนะครับ เข้าไปชมในเพจกีตาร์ช่าง RelicStyle ได้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ สงสัยตรงไหนเม้นสอบถามไว้ได้เลยนะครับ ที่จริงผมว่าอธิบายไปใน หลักๆแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือไม่มีอะไรมากเลย อย่างเช่น พวกเนี้ย loop tuner ก็ไม่ต้องอธิบายนะครับ แต่ว่าปุ่ม 3 ปุ่มนี้ เดี๋ยวจะมาคุยกันคร่าวๆนะครับ เอาปุ่มนี้ก่อน <laughs> เวลาเรากดเห็นไหม ตัวนี้จะขึ้น ไฟจะขึ้น ไฟจะขึ้นแต่ผมตั้งไฟมันน้อยเมื่อกี้ ไม่น่าเลยนะฮะ โอเค ที่เหลือคือจะมีในส่วนของพี่ๆที่เขารีวิวอย่างละเอียดไว้แล้วนะครับ ผมเอาแค่แบบผิวเผินแล้วกันเนาะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากครับ สงสัยตรงไหนสามารถเม้นสอบถามได้เลยนะครับ โอเค ลาทุกคนไปก่อนค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ